สวัสดีจ้า สวัสดีจ้ามื้อนี้มาพ้อกับเฮาสองคนนะจ้าเซลอ้อมจ้า
เซลมะนาวจ้า
จ้าเฮาสองคนสิมารีวิวรถรุ่น L5018 ทั้งสองคันที่อยู่
อยู่ข้างหลัง
ค่ะสองข้างเฮาจ้าถ้าแม่นสนใจสองคันนี้กะเบอร์โทรเซลอ้อมกะ0610206444นะจ้า
ข้างๆจ้า จ้าเบอร์โทรมะนาวกับ0988264663แล้วจ้า
จ้าเฮาสิมารีวิวรถสองคันนี้ไปเบิ่งรอบๆคันกันเลยเนาะจ้าว่างามขนาดใดเนาะจ้า
จ้า ไป 50คันนี้ก็จะเป็นคันที่แรกเนาะจ้า ดาวเริ่มต้นอยู่ที่55,000จ้าราคาเงินสดจะอยู่ที่555,000เป็นรถปี61จ้าชั่วโมงการใช้งานกะ2,136 ชั่วโมงจ้า อันนี้ยังเป็นสภาพเดิมๆอยู่เด้อจ้าตรวจเช็คให้พร้อมใช้งานแล้วเหลือเก็บสีให้ลูกค้ารอบคันเด้อจ้า รายละเอียดการผ่อนก็จะมีเดือนที่1ค่ะเดือนที่11เขาจะได้จ่ายผ่อนย่อยเดือนละ2,011บาท แล้วเดือนที่12เขาจะได้จ่ายอยู่106,333 บาทจ้าผ่อนสูงสุด6ปีแล้วจ้า
จ้าแล้วเฮากะไปพ้อกับคันที่สองนะจ้า คันนี้ได้880ชั่วโมงจ้าเป็นรถปี61จ้า รายปีกับ4ปีละ111,467 บาทนะจ้า ทั้งเบิด6ปีสิมีงวดย่อย2,000สุเดือนนะจ้า ดาวอยู่75,000นะจ้า สนใจคันนี้ทักเข้ามาได้เลยจ้า ได้880ชั่วโมงนะจ้า สนใจสองคันนี้กะอย่าลืมทักเข้ามาเด้อจ้า อยู่ร้านยังมีหลายคันให้เลือกชมเนาะจ้า